พิธีบูชาครูครับ ไหว้ครูพราหมณ์นครศรีธรรมราช ณ บ้านพราหมณ์ท่านอาจารย์สุเมธ พรหมชาติครับ นครศรีธรรมราช โดยประกอบพิธีโดยท่านพราหมณ์สุเมธ พรหมชาติครับ ได้ประกอบพิธีบวงสรวงเทพพรหมเทวดาครับ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยมีคณะพราหมณ์มาร่วมเป่าสังข์ในงานไหว้ครูประจำปีครับ ณ บ้านท่านพราหมณ์สุเมธ พรหมชาติ ซึ่งท่านเป็นบุตรของพราหมณ์แจ้ง พรหมชาติครับ เป็นพราหมณ์นครศรีธรรมราช วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เข้าร่วมพิธีบูชาครูครับ โดยคณะพราหมณ์นครศรีธรรมราช พร้อมด้วยพิธีครอบมือครับ โดยท่านอาจารย์สุเมธ พรหมชาติ ประกอบพิธีครอบมือให้กับคณะพราหมณ์และก็ลูกศิษย์ที่เดินทางกันมาในวันนี้ครับ เลยได้นำภาพมาให้ทุกท่านได้รับชมกัน ขอบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายครับ จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ จงมีแต่ความสุข จงมีแต่ความเจริญ จงมีแต่ความสำเร็จทุกประการ โอมสำเร็จ สำเร็จครับ
เชิญเทวัญชั้นฟ้าลงมาสถิต ให้สำ